สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ เปิดชีวิตปัจจุบันไก่มีสุขย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้เฮปปี้มาก น่าอยู่มากวิวพันล้าน ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานพอสมควรเลยล่ะค่ะสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างไก่มีสุข คุณดิลกชัยพัฒน์หรือมีสุขแจ้งมีสุข ที่ตอนนี้ย้ายครอบครัวกลับไปอยู่ที่ไร่แจ้งมีสุขบริเวณเขาค้อรอยต่อจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์ เพื่อให้ลูกสาวอย่างน้องนามารูปได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ นอกจากนี้แล้วไก่มีสุขยังเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆในชื่อว่ามีสุข เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เรียกได้ว่าทั้งบ้านทั้งร้านคาเฟ่บรรยากาศอย่างกับอยู่รีสอร์ท เรียกได้ว่าเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ